ชีสของเราเริ่มละลายแล้ว สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Mai Milk Family วันนี้เราจะพามารีวิวนะคะ ร้านโคขุนบุฟเฟ่ที่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครค่ะ เป็นพิธีกรให้หน่อยดิ เป็นพิธีกรให้หน่อยดิ
วันนี้ cheat day ครับ
ชีส
แต่ว่าเมื่อเช้าเพิ่งไปวิ่งมา
จบการนะคะ มากับครอบครัวนะคะ
เฮ้ยสูงถึงไหมนี่ร้อย
อันนี้คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ
เป็นคำ
เป็น
อ๋อ
ก็ก็แบบว่าถ้าแบบชิ้นใหญ่ก็อาจจะสองคำ แต่ก็ถ้ามาห้าท่านก็อย่างละสามสิบ
ดูเมนูนะคะ
เป็นคำนะ ย้ำว่าเป็นค
สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบ
ดูเพื่อนด้วยนะคะ
ให้สลับกล้องหน้ามากไหม
ได้ได้นะ
ตอนนี้นะคะป๊อปกำลัง list อยู่นะคะว่าจะเอาอะไรโอ้โห เมื่อกี้เห็นอะไรแบบ ขอดูหน่อย มั่นใจคุณมั่นใจคุณรีบมาด้วยใช่ไหม เลี้ยงเลยค่ะ ทางร้านนะคะก็จะเป็น เอาแกง บรรยากาศในร้านดี คนเยอะนะคะ
อ่ะ อันนี้หัวละเท่าไหร่อ่ะ เป็นบุฟเฟ่ต์ใช่ไหม
ำเท่าไหร่นะสอง
สองห้าเก้า
สองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ อันนี้นะคะเมนูก็จะมีเสือร้องไห้
แม่
นะคะนี่นะคะก็จะไปดูในตู้นะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้นะคะมีด้านในนะคะก็จะมี สามสิบกีบนะคะ กุ้ง มีปลานะคะ มีหอยแมงภู่นะคะฝั่งนี้ก็จะมีข้าวโพด อันนี้เต้าหู้ปลาแล้วก็ ชีสนะคะชีส อ่ามีไอศครีมนะคะ อันนี้นะคะ
พี่พูดเล่น
ตอนนี้นะคะคณะคณะก็กำลังจะเลือกผักนะคะ เพราะว่าเราเป็นสาย healthy
อีกที อีกที
พูดใหม่ให้พูดใหม่
เอาอีกที
พูดใหม่อีกแล้ว สายสาย healthy บางเวลานะคะ
สาย healthy บางเวลานะคะ
เว้นวรรคเว้นวรรค
เออ
เว้นวรรค
โอ้โห ขอดูน้ำจิ้มนะคะ มีพริกกระเทียมให้นะ อันนี้น้ำจิ้มก็จะเป็น อันนี้อะไร น้ำจิ้มน่าจะเป็นน้ำจิ้มแจ่ว
ได้ไหม
อันนี้อะไร
รู้ได้ไหม
อ๋อ
กินสุกี้
สุกี้นะคะ
ไม่มี
อันนี้อะไร น้ำจิ้มน่าจะเป็นน้ำจิ้มวัวนะคะ น้ำจิ้มปกติ
หัวแตก
อันนี้ก็จะมีส่วนให้ดูนะคะ ราชาโคขุ อันนี้มาแล้วนะคะ สิ่งที่เราสั่งไปนะคะ นี่สวยงามนะคะ สวยงาม
ที่เรา เอียนะคะมีสองเตามีผักนิดหน่อยนะคะพอให้เป็น
สวยงามมาก เรามาแล้ว
ติดมันมา
โอ้โห มาแล้วนะคะ
เอามาเผื่อพี่บ่อีหนูมาเผื่อพี่บ่อีหนู
สำหรับใครที่สายชีสนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ร้านนี้เขาเติมชีสให้เราตลอดเลย เนยชีสจุกๆไปเลยจ้า สรุปร้านราชาโคขุนวันนี้นะคะ ถือว่าผ่านนะคะ สำหรับใครที่เป็นสายเนื้อนะคะ สามารถแวะมาลองชิมได้นะคะ ที่ร้านราชาโคขุนแนะนำเลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ ที่ดูจนจบ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เราก็เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ